เอ๊ะ ทำไมทิ้งขยะมาบ้านเราแบบนี้ คุณคะ พอดีว่าขยะที่คุณทิ้งอะค่ะ มันเลยมาเขตบ้านฉัน ช่วยเก็บไปทิ้งให้หน่อยได้ไหมคะ
เอ้า ขยะมันอยู่บ้านแก แกก็เก็บไปทิ้งเองสิ ไม่มาบอกฉันทำไม
แต่นี่มันเป็นขยะของคุณนะคะ ทำไมฉันต้องเก็บไปทิ้งให้คุณด้วยล่ะคะ
เอ้า ก็ตอนนี้มันอยู่บ้านของแกแล้ว มันก็ต้องเป็นขยะบ้านแกสิ จะเป็นของบ้านฉันได้ไงอะ
อ้าวคุณ ทำไมพูดจาไร้การศึกษาแบบนี้เนี่ย ตอนกินคุณก็กินคนเดียว แถมคุณนั่นแหละ ที่เป็นคนเอาขยะมาโยนใส่บ้านฉัน มันไม่ใช่เรื่องเลยที่ฉันต้องทิ้งให้คุณน่ะ
เก็บไปทิ้งแค่นี้มันจะตายไหมล่ะ
คำนี้ฉันว่าฉันสมควรพูดมากกว่านะคะ คนอะไรอ่ะ หน้าตาก็ดีแต่ไร้จิตสำนึก
ทำไมพูดจาหมาๆแบบนี้วะฮะ
นี่คุณ
ตัวเอง มีเรื่องอะไรกันอ่ะ
ก็มีนี่สิตัวเอง มันพูดจาหมาๆสิเขาอ่ะเขาไม่ยอมนะเขาไม่ยอมอ่ะ
อ้าวเฮ้ย นี่มีปัญหาอะไรแฟนกูมากปะฮะ
ฉันไม่มีปัญหาอะไรกับแฟนคุณเลยค่ะ ฉันแค่เดินมาบอกให้แฟนคุณน่ะ เก็บขยะบ้านคุณไปทิ้งด้วยแค่นั้นเองค่ะ
ก็ขยะมันอยู่เขตบ้านมึงก็เป็นของมึงดิ เกี่ยวอะไรกับพวกกูวะ
ใช่
อ๋อ นี่นิสัยเสียทั้งผัวทั้งเมียเลยว่างั้น ก็ว่าแหละทำไมถึงอยู่ด้วยกันได้อะ
อ้าวอีนี่ปากดีนี่ อย่าคิดว่าผู้หญิงกูไม่กล้าตบนะเว้ย
เองตบเลย เองตบเลยตัวเอง
มาสิ ตบมาตบกลับ เห็นฉันหน้าตาจิ้มลิ้มแบบนี้แต่ฉันก็สู้คนนะ อยากลองดีใช่ไหม ได้ งั้นรอฉันแป๊บนึงนะ
ดอกไม่แน่จริงนี่หว่า มาดิ โห
โอ้โห มาสิ พอดีว่าฉันน่ะเป็นนักมวยเก่า อยากลองมากใช่ไหม เข้ามาเลย
เองเลย เอาเลยต่อยเลย
ต่อยบ้าต่อยบออะไรล่ะ ดูแขนกับต้นขามันดิ กล้ามเป็นมัดๆ ต่อยทีน่าจะสลบไป2-3 วันเลยนะ ตัวเองก็ไปตบดิ ไปดิ
ครั้งนี้ถือว่าฉันให้อภัยพวกแกสองคนนะ แต่อย่าให้มีครั้งที่สองล่ะ ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าฉันไม่เตือนพวกแกสองคนนะ
ไปตัวเองเข้าบ้านดีกว่า
ฝากไปก่อนเถอะ ฝากก่อน
ไปตัวเองเข้าบ้าน
ขู่แค่นี้ก็กลัวซะละ ไอ้สองผัวเมียนั่น แบบนี้มันตั้งใจชัดๆอ่ะ ได้ อยากลองดีกับฉันใช่ไหม เดี๋ยวฉันจัดให้ อยากพวกแกสองคนต้องเจอแบบนี้
ที่รัก วันนี้เรา เฮ้ย
เฮ้ย
ที่รัก ทำไมขยะเต็มหน้าบ้านเราแบบนี้อ่ะ ที่รักว่าใครเป็นคนทำ
จะใครอีกล่ะตัวเอง เขาว่านะ ต้องเป็นฝีมืออีผู้หญิงข้างบ้านแน่เลยอะ
ที่รักดูนั่น หืมกูไม่ทนแล้วเว้ย เจอกู เฮ้ย อยู่ไหนวะ ออกมาดิ ออกมาสิวะ
มีอะไรคะคุณเพื่อนบ้าน
ฝีมือแกใช่ไหม
ถ้าใช่แล้วจะทำไม
จะทำไมอ่ะ ก็นี่มันบ้านพวกกูนะเว้ย ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะ
อ๋อเหรอ เห็นพวกแกสองคนอะชอบพูดจาปากเน่าๆแบบนี้ นึกว่าที่ทิ้งขยะซะอีกอะอุ๊บ sorry นะ
โอ้ย ปากดีจังวะ กูจะไม่ทนแล้วนะเว้ย
เอ้ย ตัวเป็นไรไหม
ตัวยืนมืออยู่ทำไม ตบมันสิ
มึงไอ้แก
แกอะไรฮะ ฉันไม่เผาบ้านแกก็บุญหัวแค่ไหนแล้ว คนเห็นแก่ตัวแบบพวกแกสองคนนะ เจอแค่นี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าพวกแกยังไม่เลิกทำตัวนิสัยแบบนี้แล้วก็ ฉันจะจ้างรถเอาขยะมาถมหน้าบ้านพวกแก รู้ไว้ซะด้วย
เอ้ย โอ๊ย
กลับบ้านสิ เป็นผู้ชายหรือเปล่า ไม่ได้เรื่อง โดนผู้หญิงต่อยคุ้มตาเป็นไงอะ
ตัว รอด้วยตัว